คนที่เราจะต้องต้องขอแทรกขอนั่งด้วยคนเลยนะครับคุณรู้ไหมครับว่าแฟนคลับคุณมาตั้งแต่ตีสามเมื่อวานนะครับคุณเจริงเมื่อกี้ไปคุยกับแฟนคลับมาบอกว่าบางคนมาตั้งแต่ตีสามเมื่อคืนมาตั้งบูธอยู่ข้างนอกจรริงเหอก็วันนี้ใครหิวก็สามารถไปทานได้นะครับเพราะว่า PFC มีน้ำใจเอาอาหารมาเผื่อทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับแฟนคลับของพี่เป็กนะฮะคือแบบว่า เอาอาหารมาทีมงานเข้าไปบอกได้ครับพี่น้ำขนมมาเต็มพร้อมเลยคิ่ได้ทานอะไรไปบ้างครับก็เยอะอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ทานเลยแต่ว,ว่าจะออกไปออกไป,ไปไห,หย, <pers> ยิบมาทานซะหน่อยไปชิมซะหน่อยครับ <S <s ขาอุตส่าห์ามีน้ําใจเอามาให้เราทานเป็นไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึกที่เราได้มีโอกาสเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหา <S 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 ชนครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับก็ไม่ได้คิดเลยว่าผลจะเป็นยังไงแค่ติด อยู่ในหนึ่งในเก้าคนนี้ก็รนนกู้สึกว่าแฮปปี้แหละครับก็เดี๋ยวส่งกําลังใจให้ลุ้นผลพร้อมกันนี่วันนี้มีโชว์ด้วยกี่เพลงครับวันนี้วันนี้ก็อยากโชว์เยอะนะครับแต่ว่าเวลาน้อยอวันนี้มีศิลปินเยอะครับก็เลยโชว์สักสองเพลงแล้วกันอ,อะไรครับการันตีได้ว่าโชว์สุดยอดแน่นอนแน่นอนครับผมเตรียมมาแล้วครับได้ครับผมจะให้พักผ่อนกันก่อนนะฮะมาอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับเข้าชิง